สวัสดียามเย็นๆครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินครับ ดูท้องฟ้าสดใสสวยงามเลยใช่ครับ พร้อมกับเห็นข้าวเขียวๆครับ ช่วงนี้ ฝนเริ่มตกมาบ้างแล้วครับ ตกมาได้ วันก่อนก็ตก หนักพอสมควรครับ แต่ก็ไม่นานเท่าไหร่ แล้วก็กลางคืนก็ตกอีกพอสมควร ตกมาเมื่อวานกับเมื่อคืนก็ทำให้ น้ำพอมีบ้างแล้วครับ นี่ครับ โคชิฮิคาริครับ พันธุ์ข้าวญี่ปุ่นของผมครับ มีน้ำขังแล้วครับ หลังจากไม่มีน้ำขังมาเกือบสามเดือนครับ ไม่โดนน้ำเลย ก็มีสูบน้ำใส่มั่งแต่ไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับ นิดๆหน่อยๆครับ แล้วก็พอไม่ค่อยมีน้ำหญ้าก็เยอะครับเนี่ยอันนี้คือถอนแบบ แถวนี้คือถอนหญ้าถอนหญ้านะครับ จะเห็นว่ารอยผมถอนนะครับ ถอนแล้วก็กองไว้อย่างเงี้ยครับเขาก็จะ ย่อยสลายเป็นปุ๋ยครับ คิดว่าอย่างเช่นนั้นครับ ถอนได้ยังไม่หมดครับ แถวฝั่งนู้นนะยังเยอะเลยครับเนี่ย ฝั่งนู้นยังเยอะเลยยังถอนต้องถอนอีกหลายวันครับ ถอนคนเดียว เนี่ย เนี่ยครับ พอได้น้ำมาขังก็เริ่มดีขึ้นครับ จากเหลืองๆเนี่ยครับแรกๆเขาจะใบเหลืองๆเห็นไหมครับ ใบเหลืองแบบนี้ ต่อไปก็คงจะดีขึ้นครับ หวังว่าโคชิฮิคาริข้าวญี่ปุ่นเรา เพิ่งเอามาดำเป็นครั้งแรกครับ ก็คงจะ มี ผลผลิตให้ได้ชิมรสชาติ แล้วก็ให้ได้พันธุ์ เก็บ ต่อไปครับ หรืออาจจะได้ แบ่งปันด้วยซ้ำไปครับเนี่ยครับ ได้น้ำได้ครึ่งเดียวครับ ฝั่งข้างบนนี่ก็ น้ำไม่ถึงนะครับ ช่วงนี้มันต่ำครับ ช่วงที่เห็นมีน้ำนี่มันต่ำ ฝั่งข้างบนนี่สูง แล้วก็ผมก็ถอนหญ้ายังไม่หมด ถอนไปรอบหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ พอฝนไม่มาก็ โอ้ยทำให้ขึ้นอีกครับ โอ้เหนื่อยเลย ฝั่งนี้พอสูบน้ำใส่ตรงนี้มันต่ำน้ำก็จะมาขังแถวนี้ แถวนี้ก็เลยงามหน่อยหญ้าก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แทบจะไม่ขึ้นเลยครับ เนี่ยครับ แล้วก็ พอฝนตกมาก็มีแรงกระตุ้นให้มีแรงมา ถอนหญ้าอีกรอบหนึ่งครับเนี่ยผมถอนฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดูครับ ร่องรอยผมถอนแล้วก็ วาง เรียงรายนี่ครับ เนี่ยครับอาจจะติดไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่ครับบางเนี่ยบางจุดก็มีไม่ขึ้นครับ เพราะว่า มันแรงครับ แต่ที่ขึ้นก็ขึ้นสวยครับ เนี่ยครับ เรา ดำแบบเป็นแถวเลยครับ นี่เป็นนาดำใช้มือดำใช้คนดำนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเพราะน้ำ ไม่เคยขังเนี่ยเพิ่งจะได้ครับวันนี้เพิ่งจะได้น้ำวันนี้ เมื่อเช้าเนี่ยครับ เนี่ยเพิ่งจะได้น้ำครับจากนี้ เตอทำให้เหลืองครับค่อนข้างจะเหลือง แล้วก็การแตกกอก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนี่ยครับ ร่องรอยที่ผมถอนหญ้าไปวันนี้ครับโอ้โหเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันครับเนี่ยกองไว้อย่างเงี้ยครับเนี่ย เนี่ยครับ กองไว้อย่างนี้เลย นี่ร่องรอยอันเก่าก็เขาย่อยสลายครับมันคงจะเป็นปุ๋ยต่อไปครับนี่ วันนี้ก็ถอนได้เยอะพอสมควรแล้วครับ เห็นไหมครับ หญ้าทั้งนั้นเลยเยอะมากเลยครับโอ้โหอย่างหนาเลย เนี่ยที่กองเนี่ยหญ้าทั้งนั้นเลยนะครับที่กองไว้นั่นนะ โอ้โห ต่อไปฝังว่าฝนก็คงจะมาติดต่อกันเรื่อยๆครับ ถ้ามาเรื่อยๆหนักพอสมควรก็มีน้ำขังก็คงจะดีขึ้นฝั่งนู้นก็คงจะดีขึ้นครับ แล้วก็คงจะมีแรงถอนหญ้าต่อไปครับ แป๊บเดียวพระอาทิตย์ก็กำลังจะลงติด พระอาทิตย์กำลังจะตกซะแล้ว ก็ได้เวลาต้องเข้าบ้านแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ โคชิฮิคาริสวัสดีครับ